เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเรื่องของการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ กับ Barcode Scanner รุ่น หนึ่งสี่เก้าห้าสอง ดับเบิลยู บี นะครับ เป็นแบรนด์ Deli นะครับ รุ่นนี้จะมี manual ให้นะครับ แล้วก็ในกล่อง จะมีตัวเครื่องตัวนี้นะครับ มีสายที่เป็น Type C มาให้นะครับ เอาไว้เสียบชาร์จ หรือต่อตรงกับสายก็ได้ แล้วก็มี ยู เอส บี dongle ตัวนี้มาให้นะครับ เป็นเหมือน Wireless แต่เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth กันนะครับ เบื้องต้นในการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ ให้กดค้างให้กดปุ่มค้างไว้ประมาณ แปด วินะครับ แล้วเรากดหนึ่งครั้ง ไฟจะขึ้นสีเขียวกระพริบนะครับ เดี๋ยวพอกดค้างจะมีแสงสัญญาณบอกนะครับ กดนะครับ หนึ่ง สอง อ่า อันนี้เรียบร้อยนะครับ คือตัว Barcode Scanner ตัวนี้จะเป็นปล่อยสัญญาณ Bluetooth แล้วนะครับ เพื่อเอาไปเชื่อมต่อกับ Tablet หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ หรืออ่าในระบบ Android ก็ได้นะครับ แล้วก็ iOS ได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเรื่องของการเชื่อมต่อผ่านอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไฟสีฟ้ากระพริบกระพริบที่ Barcode Scanner นะครับ เราจะเข้าไปเชื่อมต่อ Bluetooth กันนะครับ กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เข้าไปที่ Control Panel แล้วก็ Device and Printer นะครับ เข้าไปที่ในส่วนของ Bluetooth นะครับ นี่นะครับ แล้วเข้าไปตัว Bluetooth เลย แล้วจะมีขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเชื่อมต่อแล้วมันจะขึ้นว่า Connect นะครับ เรากด Connect กันนะครับ อ่า พอ Connect เรียบร้อยแล้วจะขึ้นมา Connect นะครับ แล้วก็ที่ตัว Barcode Scanner จะมีเสียงดังติดหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการอันเชื่อมต่อเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเทสให้ดูนะครับว่าพิมพ์สแกนผ่าน Bluetooth ได้ไหมครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงนะครับ อันนี้เชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ ยิงได้ปกตินะครับ ในการเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ หรือ Tablet นะครับ กับ Barcode Scanner หนึ่งสี่เก้าห้าสอง W ดับเบิลยู บี นะครับ ดับเบิลยู บี การการเชื่อมต่อ Bluetooth ก็เข้าไปที่หน้า Setting ไปที่ Bluetooth พอไฟมันกระพริบมา มันจะขึ้นในส่วนของ Bluetooth ของเครื่องสแกนเนอร์มาให้นะครับ กด เชื่อมต่อ ได้เลย อ่าแล้วก็จะมีเสียงดังขึ้นมาติ๊ดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test กันเลยนะครับว่า ทำได้ไหม เดี๋ยวเราจะโน้ตขึ้นมา อ่า เดี๋ยวลองยิง test นะครับ ยิงออกได้ปกตินะครับ เข้ากับสมาร์ทโฟนหรือ Tablet ได้นะครับ เบื้องต้นการเชื่อมต่อก็มีประมาณนี้นะครับ ทั้งคอมพิวเตอร์และ สมาร์ทโฟน ขอบคุณครับ